อ่าไอ้นุ่มเองถอดท่อออกนี่
ครับผมเนี่ยท่อเก่าท่อเดิม
เออเห็นมัวอาบน้ำกลับมาเห็นเองถอดท่อ เอาแล้วได้ท่อโอราชบุรี
ครับผม
อืมได้มาจากไหนนี่
จากเพื่อนครับ
ซื้อต่อนี่
ครับผม
กี่บาทนี่
ราคาแปดร้อยครับ
แปดร้อยอ๋อใช้คุ้มอยู่แล้วยังไงครับเห็นถอดอะไรออกทั้งหมดเลย
พักเท้าจะใส่ จะใส่เหล็กเหล็กค้ำท่อครับเหล็ก
เหล็กเหล็กอะไรนะ
เหล็กยึดท่อครับ
อ๋อ อ๋อถอดปากเท้าออกแล้วด้วย
ครับผม
อ่านะครับบุญหอบไปสายนะครับวันนี้เจอครูแน่ โอ้นักเรียนไปสาย อ๋อถอดเอาพักเท้าเอาออกด้วย
ครับผม
อ๋อแล้วแล้วจะอยากได้ไอ้ที่จับท่อนี่
ครับผม
อ๋อก็นี่ไงเห็นก็ทำอย่างนี้ เห็นเขาเอาเครื่องมือทำอย่างนี้ อืม ชอบไหม
ไม่ครับมันดูยังไงไม่รู้ครับมันดูไม่สวยครับ
อ๋อเรา ครับเอาตัวจับเนาะ
ครับผม
เรามีขายเดี๋ยวหาให้ก่อน
ครับ
นะตัวนี้หน้าตาอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม
อ๋ออันนี้คืออะไรเขาเรียกอะไร
เหล็กยึดท่อครับ
เออ นึกว่าเรียกโค้งโค้งงงงอ๋อใส่เองสิ อืมใส่ไปเออสมใจแล้วนะนายเนาะ
ครับ
อืม อ่านะครับมีจำหน่ายนะครับเพราะว่าเราเอามาหลายตัวอยู่ มีไอ้โค้งมากโค้งน้อย หลังจากกลับมาจากทำงานนะครับ แต่เป็นไปทำงานเก็บผลไม้แต่มันเป็นช่วงปลายฤดูกาลเนาะ
ครับผมไปช้าเกิน
เออมันก็เลยได้ไม่เยอะครับงวดนี้ก็เลยสิ่งที่วาดไว้ก็ รอก่อน ที่วาดไว้ก็คือมีเบาะแสงกับท่อจีม
ครับ
เออ แล้วก็ไม่เป็นไรก็ค่อยทำไป ช่วงนี้มังคุดไปเก็บผลไม้มังคุดก็มันปลายปลายฤดูกาลนะครับมัน ลูกเล็กๆแล้ว อืมง่ายจัดไป อย่างน้อยเราก็ได้โอราชบุรี มาใช้ก่อน บทสรุปก็ดูสวยงามนะครับอลองฟังเสียงโอราชบุรีหน่อยสิอย่างน้อยเราก็ได้ท่อ ท่อใหม่สำหรับเราเนอะนายเนาะ
ครับ
ใช้ได้อยู่ดูดู เอาเสียงพอใจไหมมือสอง
พอใจครับ
<laughs> สมค่าเงินเราแล้ว
ครับ
อ่ะโอเคครับ อ่ะเดินทางปลอดภัยได้ที่จับท่อใหม่